ทีนี้ ที่บอกว่าอารมณ์ขึ้นเนี่ยเพราะอะไรคุณผู้ชมฮะ เด็กผู้หญิงอายุ 14 พบรักกับหนุ่มอายุ 15ยังเด็กยังเป็นเยาวชนด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะ
ยังเด็กหญิงอยู่เลยนะ อืม
เนี่ยปรากฏว่าเนี่ยพบรักกันถึงขั้นอยากจะแต่งงานกัน
ครับ
อายุ14กับ15นะ
อยากจะใช้ชีวิตแบบแต่งงานกันเลย ยายเนี่ยก็หวังดี
ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นนะเนี่ย
ยายของเด็กเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลา
เด็กดีอยู่
อืม
เรียนให้จบก่อนมันยังไม่ถึงเวลามีครอบครัวเดี๋ยวเกิดมีลูกมีหลานเนี่ยยายเดือดร้อนอีกก็ต้องมา
อืม อืม เออ
รับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอีกทีนี้ ปรากฏว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่ฟังนะฮะ
ค่ะ
ไม่ฟังยังไงคุณผู้ชมฮะวางแผน ลวงยายเนี่ยเข้าไปในป่ากล้วย
อืม
กะจะทำให้ยายเนี่ยพิการ
ครับ
หมายความว่าเนี่ยจะลงมือทำร้ายยาย
โอ้โฮ
บอกว่าจะเอาให้ยายเนี่ยพิการถึงขั้นพูดไม่ได้
โอ้
จะได้เลิกกีดกันความรักของฉันสักทีหนึ่ง
โอ้โฮ
แต่ยายเนี่ยเกิดต่อสู้ พอยายต่อสู้ปุ๊บ น้องผู้หญิงเนี่ยนะบอกให้หนุ่มผู้ชายเนี่ยเอามีดฟันยายจนตาย
โอ้โฮ
อืม
เสียชีวิตอยู่คาป่ากล้วยคุณผู้ชมฮะเพื่อหวังนะว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
กำจัดเสี้ยนหนามความรักอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ ยายเป็นเสี้ยนหนามความรักกีดกันความรัก แล้วคนที่ลวงยายเนี่ย ก็คือหลานสาวแท้ๆ
อืม
นะฮะ ไปใช้ให้ผู้ชายเนี่ยมาก่อเหตุนี่นะครับโดนจับทั้งคู่คุณผู้ชมฮะ
อืม
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านโปร่งสังนะฮะตำบลว่าทองอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนางคำปันอายุ 63 ปีเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ภายในสวนกล้วยในสภาพหน้าผากมีรอยยุบแล้วก็มีรอยถูกฟันถูกแทงเนี่ยที่คอที่หลังเนี่ยหลายจุดเลยคุณผู้ชมครับนี่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งสังนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยหายไปตั้งแต่คืนวันก่อนเขาก็ออกตามหาจนกระทั่งเนี่ยถึงตี 2เนี่ยมาพบนอนตายเสียชีวิตอยู่ในสวนกล้วยนะครับ
สาว ว่าได้นำหาแม่ได้แล้ว ก็ต้องขอติดตามแม่
นี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แม่เสียชีวิตแล้ว ตี 2พี่ยิ่งของคนตายสองท่านครับ ก็ได้มาจับศพพลิก เนี่ยนอนหงายแต่ต้องการว่ามีชีวิตอยู่หรือบ่ แต่ว่าตอนนั้นนะครับ แต่ว่าพี่สาวเราว่าร่างกายเรากำลัง ยังมีความอ่อนอยู่ ก็ถือว่าเรื่องเสียชีวิตก็ยังบ่ทันได้โดนพี่สาวเป็นผู้ไปแกล้งผมนะครับ ประมาณ ตี 2:30 ไปบ้านน้องพยาบาล ครับผมก็มาฮอดที่เกิดเหตุประมาณ ตี 3 ตี 2 ตี 2:35เนี่ยประมาณนี้แหละครับเพราะว่าบ้านผมบ่ไกลลูกสาวว่าได้นำหาแม่
คุณผู้ชมพอฟังคำรับสารภาพของเด็กนะลองฟังดูนะคือตำรวจเนี่ยเขาก็มีการเอาเด็กอายุ 14 เด็กหญิงเนี่ยนางสาวเอนามสมมุตินะหลานสาวของผู้ตายเนี่ยมาสอบสวนนะครับสุดท้ายรับสารภาพบอกว่าได้ร่วมกับนายบีนามสมมุติที่ต้องสมมุติเพราะว่ายังเป็นเยาวชนทั้งคู่ แฟนหนุ่มเนี่ยอายุ 15 ปีตั้งใจจะทำร้ายยาย ตั้งใจจะให้ยายเนี่ยให้พิการนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมากีดกันความรัก
อืม
หลังจากที่น้องสองคนนี้คบหากันได้4 เดือน
โอ้โฮ
ครอบครัวทั้งสองกำลังจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน
อ๋อ
อืม
หมายความว่าเนี่ยกำลังจะแต่งงานกันแต่ว่ายายเนี่ยกีดกันทุกอย่างนะครับโดยก่อนการลงมือเนี่ยเด็กหญิงเอ บอกว่าทำทีไปหาแฟนหนุ่มเพื่อจะล่อให้ยายเนี่ยออกมาจากบ้าน นะแล้วปรากฏว่าเด็กเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายแต่ว่ายายต่อสู้ขัดขืนจึงให้แฟนหนุ่มเนี่ยเอามีดเนี่ยฟันยายจนกระทั่ง คือฟันแขนแล้วก็แทงหลังจนกระทั่งยายเนี่ยล้มลงไปกองจมกองเลือดเสียชีวิตนะครับนี่นะครับ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านของยายคำปันเนี่ย ก็มีเพื่อนบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพให้ยายคำปัน สอบถามนายเทวาศักดิ์ขวาเพื่อนของผู้ตายบอกว่าเนี่ยหลังทราบเรื่องมาที่เกิดเหตุก็ตกใจที่ผ่านมาทราบว่านางคำปันเนี่ยมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของหลานสาวคนนี้ เพราะหลานสาวเนี่ยไปคบหากับผู้ชายที่ยายเนี่ยไม่ปลื้มเนื่องจากผู้ชายคนที่ว่านี้ มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับก็เลยทำให้ยายคำปันเนี่ย มักจะคอยกีดกันเรื่อยมาทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้หลานสาวเนี่ยไปพบกับไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ จนกระทั่งมาเกิดเหตุสลดขึ้นนะครับ ทีนี้นางหนูไพรชมภูเวียงอายุ 61 ปีเพื่อนบ้านซึ่งมีบ้านรั้วอยู่ติดกันเนี่ยนะ
แม่ได้ยิน
เสียงไห้เสียงลูกสาวเพิ่นไห้เฝ้าศพ
ครับ เล่าให้ฟังบอกประมาณตี 2ได้ยินเสียงลูกสาวผู้ตายร้องไห้ออกมาดู
เพิ่นก็เอาไฟอันนั่นแยง
ก็พบว่านางคำปันเสียชีวิตแล้ว
ไฟอันโทรศัพท์เพิ่นส่องไห้กอดศพแม่อยู่แม่ก็เลยไปเปิดไฟแม่
เมื่อเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก็เห็นว่ามีรอยแผลโดนมีดแทงหลายจุดนะครับ ทุกคนเนี่ยทราบดีว่าคนก่อเหตุก็น่าจะเป็นหลานสาวเนื่องจากทราบเรื่องที่ว่าผู้ตายนั้นกีดกันหลานสาวไม่ให้คบหากับผู้ชายคนที่ว่าเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
แม่บ่ได้เบิ่งคักแม่ก็ย้าน โทรศัพท์เพิ่นส่องไห้กอดศพแม่อยู่แม่ก็เลยไปเปิดไฟแม่โฮงมา
ตอนแม่เห็นนี่เห็นศพเป็นจั่งใดแล้วตอนนั้น
แม่บ่ได้เบิ่งคักแม่ก็ย้าน
อา
แม่ย้านแม่บ่กล้าเบิ่งคัก
อืม แล้วบัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดนี่ถูกจับถูกหยังไปแล้วบ่ ผู้หลานสาว
ถูกจับไปแล้วมื้อเช้าเพิ่นเอาไปเบิดแล้ว
อา เป็นเรื่องความรักกีดกันความรักนี่บ่
เออสิแม่นติแม่ก็บ่รู้นำคือกัน
อืม
เรื่องราวไปจั่งซั้นล่ะ
แล้วบัดนี้
คือวางแผนกับผู้บ่าวแล้วล่ะเบิ่งทรง
แม่ได้ยินเสียงอิหยัง
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้สามีของยายคำปันนะครับชื่อนายคัมพีอายุ 64 ปีนะครับได้เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับโดยบอกว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยทราบเรื่องก็รีบขับรถมาจากจังหวัดชลบุรีทันทีที่มาถึงนายคัมพี ก็พากันร้องไห้ระงมพร้อมกับญาติๆที่ทราบเรื่องนะครับก่อนจะเดินไปที่จุดที่พบศพนางคำปัน นายคัมพีเนี่ยสามีผู้ตาย บอกนะครับบอกว่าเนี่ย นางคำปันเนี่ย เลี้ยงหลานทั้ง3คนเนี่ยด้วยความรักและก็ความเป็นห่วงถ้าใครทำอะไรหลานนะฮะก็จะออกรับแทนนะครับ
อืม
หรือหลานไปทำอะไรเนี่ยที่ผิดเนี่ย
ครับ
นางคำปันก็จะออกรับแทนหลานที่ผ่านมาเนี่ยยายกับหลานคู่นี้เนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยแต่ว่ามาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยายเนี่ยพาหลานสาวไปอยู่ด้วยที่ชลบุรีเพราะเป็นห่วงหลานที่เริ่มไปคบกับแฟนหนุ่ม
อืม
อืม
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยหลานสาวนี่แหละก็เปลี่ยนไปเลยในเรื่องของคำพูดมีการด่ายายด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับต่อมาเนี่ยจนกระทั่งหลานเนี่ยกลับไปที่ภูเวียงขอนแก่น ก็เนี่ยไปวางแผนกับแฟนหนุ่มเนี่ยนะครับ ลงมือก่อเหตุกับยายตัวเองเรื่องของคดีก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับตาบอกแบบนี้เอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ลูกเรา
อืม
แต่หลังๆนี่มาหลังๆนี่2-3 เดือนนี่มันพูดไม่เพราะ
อืม
วันที่มันขึ้นมามันก็บอกว่ายายปากหมาอยู่มันก็ไม่น่าจะพูด ผมก็บอกยายอยู่นะบอกว่าอย่าไปลากมากมันไม่ใช่ลูกเรา
อืม อืมก็พยายามบอกอยู่เนาะ ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้นะตาเนาะ
โอ้แกรักหลานเป็นชีวิตจิตใจใครเตี่ยต้องมันได้เลยหลาน
อืมก็
แกจะออกรับหมดเลย
ก็ไม่ดีมาก
รักทุกคนหลานแกน่ะ
อืมก็คือเขา
มี3 คน
อืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเพราะยายสั่งสอนหลานอย่างเงี้ยนะตาเนาะ
ก็ไม่รู้รอถามมันเนาะ
อืมก็อยากจะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดผลชันสูตรศพของยายคำปันออกมาบอกว่าเนี่ย ถูกมีดเนี่ยตัดเข้าหลอดลมแล้วก็แทงเข้าที่ปอดนะฮะ2 แผลนะครับนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้รับข้อความแชทที่หลานสาววัย14ที่ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
โอ้
คุยกับเพื่อนในทำนองที่อ้างบอกว่าเนี่ยยายหกล้มนะครับ
อืม
ส่วนตัวเองเนี่ยไม่รู้เรื่อง แล้วก็ยังมีข้อความอีกหลายข้อความที่หลานสาวเนี่ยได้มีการต่อว่ายายเนี่ยให้เพื่อนฟัง อย่างที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะทั้งคู่เนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยก็ยังเป็นเยาวชน ผู้หญิงเนี่ยอายุ14ผู้ชายอายุ15อยากจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ว่ายายกีดกันความรัก
อืม
ถึงขั้น วางแผนเนี่ย บอกว่าจะทำให้ยายเนี่ยพิการ
ครับ
แต่ว่ามันเลยเถิดไปถึงขั้นเสียชีวิต
โอ้โฮ
ดูสิฮะ
ครับ